กระบี่ไม่ได้มีดีแค่ทะเล
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
กระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ของไทย เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของภาคใต้ค่ะ มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายขาว น้ำทะเลใส ปะการัง ถ้ำ และหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า100เกาะ นอกจากทะเลนะคะ ก็ยังมีที่เที่ยวอื่นที่น่าสนใจอีกด้วย คลิปนี้ PRvariety จะพาไปเช็คอิน 7 ที่น่าเที่ยวที่นอกเหนือจากทะเลค่ะ 1. สระมรกตและบ่อน้ำผุด สระมรกตเป็นสระน้ำธรรมชาติที่มีความสวยงามมากๆ น้ำใสสีเขียวมรกตสมชื่อ เปลี่ยนสีได้ตามวันและเวลาสภาพแสง ตลอดสองฝั่งข้างทางของที่นี่เต็มไปด้วยสายน้ำไหลผ่าน มีความสดชื่นและเย็นสบาย นอกจากนี้บ่อน้ำผุดที่ห่างออกไปประมาณ 600 เมตร เป็นบ่อน้ำธรรมชาติ และเป็นต้นกำเนิดของสระมรกตด้วยค่ะ 2. ถ้ำลอดและถ้ำผีหัวโต ทะเลที่แอบซ่อนอยู่หลังภูเขาหินปูน โอบล้อมไปด้วยภูผาสูงก็คือถ้ำลอด ถือว่าเป็นกลุ่มถ้ำที่สวยงามที่สุด โดยลักษณะของถ้ำเป็นโพรงถ้ำที่ทะลุออกหากันได้ทั้งสองฝั่ง สามารถพายเรือเข้าไปเที่ยวในถ้ำได้ในช่วงน้ำลด ด้านในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยเป็นระยะ ห่างไปไม่ไกลนะคะ ก็จะพบกับถ้ำผีหัวโต ถือเป็นอีกหนึ่งถ้ำที่เป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญ และภายในถ้ำผีหัวโตก็จะพบภาพเขียนสีแดง ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่พบภาพเขียนสีมากที่สุดในภาคใต้ มีภาพเขียนชื่อดังนั่นก็คือภาพรูปคนใส่หมวกทรงสูง 3. ท่าปอมคลองสองน้ำ ท่าปอมนะคะเป็นชื่อของคลองสายน้ำสั้นๆ ยาวประมาณ 5 กิโลเมตร เป็นแหล่งศึกษาเชิงนิเวศวิทยาเพื่อการเรียนรู้ เป็นคลองน้ำก่อยที่มีสีฟ้า และเสน่ห์ของท่าปอมอีกอย่างหนึ่ง ริมตลิ่งจะมีรากไม้โผล่ขึ้นมาหายใจเป็นระยะระยะ โดยปกติน้ำทะเลจะหนุนสูงในช่วงเช้า และน้ำจะลดลงในช่วงบ่าย นักท่องเที่ยวจึงสามารถเข้าชมความงามของลำคลองสองสีนี้ได้ในเวลาที่แตกต่างกันค่ะ 4. น้ำตกร้อนคลองท่อม เป็นน้ำตกร้อนที่ซึมมาจากผิวดิน ซึ่งมีป่าละเมาะล้อมรอบปกคลุมอยู่ อุณหภูมิน้ำที่นี่อยู่ที่ 40-50 องศาเซลเซียส อุณหภูมิพอเหมาะสามารถอาบและแช่ได้ค่ะ นอกจากน้ำตกร้อนแล้วนะคะ บริเวณนี้ยังมีบ่อน้ำร้อนที่มีลักษณะคล้ายอ่างน้ำและสระน้ำขนาดใหญ่ สร้างไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มานอนแช่ตัว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อและลดความตึงเครียด ถือเป็นออนเซ็นและสปาธรรมชาติที่สวยงามมากๆ ดีต่อใจและดีต่อสุขภาพค่ะ 5. วัดมหาธาตุวชิรมงคล หรือวัดบางโทง วัดมหาธาตุวชิรมงคล ตั้งอยู่ที่บ้านบางโทง อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
2483 ค่ะ จุดเด่นของวัดนี้นะคะ อยู่ที่พระมหาธาตุเจดีย์ตั้งสูงเด่นอยู่กลางวัดกับความสูง 95 เมตร ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในภาคใต้ ประชาชนและหน่วยงานภายในจังหวัดกระบี่ ร่วมกันพัฒนาวัดนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ด้วยค่ะ 6. วัดถ้ำเสือ วัดถ้ำเสือตั้งอยู่บนเขาแก้ว ตำบลกระบี่น้อย เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน เหตุที่ได้ชื่อว่าถ้ำเสือเพราะบริเวณนี้เคยมีเสือโคร่งอาศัยอยู่ และภายในถ้ำยังปรากฏหินธรรมชาติ ที่เป็นรูปคล้ายกับอุ้งเท้าเสือ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดถ้ำเสือนะคะ คือพระธาตุเจดีย์รอยพระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาแก้ว มีความสูงประมาณ 600 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีบันไดทั้งหมด 1,237 ขั้นให้ขึ้นไปสักการะบูชา นอกจากนี้นะคะ เมื่อยืนบนภูเขาแก้วแล้ว จะมองเห็นเมืองกระบี่ได้ 360 องศา ซึ่งล้อมไปด้วยภูเขารูปทรงสวยงามมากมายค่ะ 7. เขาทองฮิลล์คาเฟ่ คาเฟ่ชื่อดังของจังหวัดกระบี่ ที่ตั้งอยู่บนภูเขาเหนือน้ำทะเลมากกว่า 120 เมตร เทียบกับตึกประมาณ 50 ชั้น สามารถมองเห็นวิวทะเลที่สวยงามของกระบี่ได้ โดยที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็น Unseen เลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเต็มไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่ในอ่าวพังงา และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดในจังหวัดกระบี่อีกด้วย ในคาเฟ่นะคะก็มีอาหารอร่อยๆค่ะ เบเกอรี่ อาหารจานเดียว เครื่องดื่ม ฝากท้องอิ่มอร่อยพร้อมกับบรรยากาศที่เปิดโล่งรับลมเย็นๆ และอากาศที่สดชื่นบนยอดเขา รับรองว่าที่นี่จะช่วยเติมเต็มวันหยุดพักผ่อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 7 จุดเช็คอินในจังหวัดกระบี่ ที่กระบี่ไม่ได้มีแค่ทะเล
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์